เองยังไม่รออเลยบางคนอ่ะนะอย่าเสอ,เอพูดแล้วขึ้นเลยกูมึงอย่าเริ่มนะกูนี่ขายรถกูเป็นเจ้าของเต็นท์รถถ้ากูอยากได้รถกูจะมาบวชทำอะไรล่ะเนี่ยกูต้องฝืนใจแล้วเนี่ยนั่งรถบ w เอ็มบเนี่ยีีเจจากกรณีโลกออนไลน์วิจารณ์หลังเพจ a c e b o o k แม่ชีเจิ้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินท โพสต์ภาพนำรถหรู้ m w สีดำทะเบียนป้ายแดงในราคา7ล้านบาทถวายให้กับหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมประธานที่พักสง์ป่าบ่อน้ำพระอินทร์จังหวัดอุบลราชธานีได้รับฉายาว่าพระสิ้นคิดพระโด่งดังในโซเชียลมีสไตล์การเทศที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวใช้ภาษาชาวบ้านแทรกอารมณ์ขันเข้าไปในการเทศโดยระบุว่า กราบอนุโมทนาสาธุการหลวงตาเดินทางกิจนิม,มน์บ่อยณโอกาสนี้แมชชีเจิร์เลงเห็นประโยชน์มีความประสงค์อยากน้อมถวายานพาหนะที่ทรงคุณค่าและคู่ควรที่สุดกับท่านหลวงตา แม่ชีเจ้าและคณะสิทธ์ทุกๆคนจึงได้ร่วมซื้อ B M W 7 5 0 e ถวา,ายให้กับหลวงตาสินทรัพย์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลเพื่อใช้ประโยชน์ในการเดินทางเพื่อเผยแพร่ความดีงามในพระพุทธศาสนาสืบไปสาธุสาธุสาธุาธาธชาวเน็ตคอมเมนต์พุทธพาณิชแม่ชีไม่ได้ทำงานเอาเงินที่ไหนมาเนี่ยก็ซื้อรถถวายกูคันเดียวเนี่ยนะเ็ล้าน กุถวายรถด80กว่าคันนะไม่เห็นจะไปลงเลยบริจาคเงินสร้างโรงเรียนสร้างวัดอื่นบริจาคอุสารพัรทุกองค์กรแต่มองไม่เห็นเนื้อขนาดนับถ้าจะพูดที่ไม่เอาลงสื่อเนี่ยที่กูทาอยู่ในตลอดชีวิตตั้งแต่เป็นโยมเนี่ยกูก็สร้างบ้านให้กู่ไร้บ้านสร้างโรงเรียนบริจาคซื้อรถให้โรงเรียนเอาผาดเรียวไฟกูไปถวายรูอาจารย์ไม่รู้กี่คันแล้วเนี่ยเบนวีโซ่เนี่ยเขามาถวายกูถวายต่อไปถวายให้กาชาติ ถวายให้อำเภอรถตรวจการรถแอบมเรนราคาสองล้านกว่าบาทเนี่ยถวัยไม่รู้กี่ครั้งแล้วรถกู้ภัยนี่ักศึกษาก่อนให้รู้ลึกๆจริงๆแหมสักกูแม่เสียสลัดจริงกูจะเลี้ยงคนเจ็ดอ้อยคนได้ไหมวัดป่าบ่อนน้ำม่เองสร้างคนจริงๆฟรีหมดทุกอย่างอยู่ในวัดต้องการผู้ฝ่ายจริงๆวัดนี้ไม่มีกระถินไม่มีพระป่าไม่มีตู้บริจาคคนเขาศรัทธาเห็นสิ่งที่เราทําเราสร้างคนคนสร้างวัดสร้างศรัทธาให้คนได้ ด้านหลวงตาสินทรัพท์ราบเรื่องได้เทศถึงกรณีนี้ว่าอาตมาก็เคยถวายรถ80กว่าคันไม่เห็นเอาไปลงสื่อบริจาคเงินสารพัดทุกองค์กรสร้างบ้านสร้างวัดเอาผาดเวลไฟเขามาถวายให้ก็ถวายต่อไม่รู้กี่คันรถกู้ภยัยถ้าไม่เสียสละจริงจะเลี้ยงคนกว่า700คนได้ไหมสร้างคนสร้างวัดสร้างศรัทธา ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนสินค้าชุมชนรสชาติคุณภาพเยี่ยมจากยุคน,นะครับวันนี้ผมมี2ผลิตภัณฑ์นะครับจาก2จังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะอันนี้ก็คือหมูแผ่นนะจากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมครับโอ้โหแผ่นเนี่ยกรอบบางหอมอร่อยเป็นอย่างมากอันนี้หมูแผ่นนะฮะจากนครชัยศรีคุณผู้ชมครับ เป็นชุมชนที่นั่นนะครับอันนี้ปลาสลิดก็ได้กินกันมาพักใหญ่แล้วนะฮะปลาสลิดทอดจากยุคน,นะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คําว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเป็นหมูแผ่นนะครับชุดละ99บาทนะครับชุดละ99บาท100กรัมพิมพ์คาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับมันก็จะชัวร์มากนะครับเพราะว่าได้คุยกับทางทีมงานโดยตรง แล้วถ้าไม่เป็นอีกเข้าไปในอินบ็อกซ์หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์นั้นจะอยู่ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะฮะที่ผมไปกินมาแล้วผมชอบมากนะครับชุดละ99บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนะชุดละ99บาทน้ำหนัก100กรัมนะครับเราจะแพ็คจัดส่งไปอย่างดีเพื่อลดการกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากครับ กินเนี่ยโหมันมันมันกรอบมันกระแทกแล้วมันก็มันเหมือนกับละลายในลิ้นนะเหมือนกับกินขนมขบเคี้ยวต่างๆแต่เป็นหมูแผ่นนะแล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวของยุคคนด้วยนะครับเนี่ยฮะหมูแผ่นนะหรือปลาสลิดอันนี้จากดอนเจดีเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับปลาสลิดที่นั่นเพราะเนื้อมันจะนุ่มมันจะมีกลิ่นหอมนะไม่เหมือนปลาสลิดที่อื่นบางบอกเขาก็ดีไปแบบหนึ่ง ตอนเจดีสุพรรณบุรีเขาก็ดีอีกแบบหนึ่งนะผมจะใช้ไซปรสิบประมาณ3นิ้วเห็นไหมฮะประมาณ3นิ้วผมนะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้ามาตอนตากมาเนี่ยนะครับมันจะประมาณ8 9 10ตัวโลประมาณเนี้ยนะแต่พอทอดพุบน้ำหนักมันก็จะลงหน่อยนะครับ4ตัว169บาทเท่านั้นนะครับทอดสดใหม่นะฮะตามออเดอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสั่งมา,าทีมงานเตรียมปลาทอดทรงทอดทรงน้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของใหม่ เสมอนะฮะสนใจพิมเขาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า u t u b e นะหรือไม่ก็อินบ็อกซ์ครับกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคคนหรือว่านอม m a องยุคนที่คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ณนะขณะนี้ก็ได้เนี่ยปลามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะนะอันนี้เพิ่งทอดแล้วก็แพ็คแล้วก็มาถ่ายคลิปนะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นแบบไหนหากินยากหน่อยนะฮะถ้าเป็นคนแถวแถวโซนภาคเหนือภาคอีสาน ภาคใต้เนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนภาคกลางกร,างรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสุพรรบุรีเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะมีทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ยคือหาของที่คนตั้งใจทํามากนะผมเป็นนักข่าวนะเวลาทําก็ซีเรียสเหมือนกับศึกษาข้อมูลค้นคว้าในการทําข่าวนั่นแหละและที่สําคัญต้องเป็นของที่เรากินเองจริงๆนะอันนี้ปลาสลิดจากดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะร้อบ,บาทตอนน่อหแพ็ อันนี้จากนกครชัยศรีอิมพอร์ตนะฮะนครชัยศรีจังหวัดนคนปรปฐมนะครับหมูแผ่นจากชุมชนคุณผู้ชมดูสิโอชุดละ99บาทเท่านั้นนะครับหรือจะสั่ง2อชุดพร้อมกันเลยก็ยังได้คุณผู้ชมครับเนี่ยมีทั้งหมูแผ่น1ชุด99นะครับปลาสลิด1ชุด169นะครับเพราะว่าค่าจัดส่งมันก็มันก็คิดตามของจริงนะฮะของทางเราจะใช้ของปรษณีย์เป็นหลักนะเนี่ยครับนี่เป็นสินค้าอันนี้เป็นตัวใหม่นะ ใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองไปทานดูนะครับนี่ฮะเป็นตัวใหม่ปีนี้ผมก็กะว่า,า,วาช่วงนี้ผมก็กะว่า,า,วาเอาเอาขายประมาณเท่านี้ก่อนตามผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เยอะละนะผมก็ทํางานหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่มีแรงทํางานอย่างอื่นซะก่อนนะครับนี่ฮะหมูแผ่นโอ้โหนะผมภูมิใจมากคือไปได้ไปได้กินแล้วโอ้โหว้าวเลยอ่ะพอว้าวปุ๊บเออนะงั้นก็เอาไปเอาไปขายกับคุณผู้ชมได้กินนะครับ ได้สนับสนุสน,นชาวบ้านชุมชนด้วยรายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาทําทีมข่าวนะครับนะเหลือตกอยู่ที่ผมไม่เท่าไหร่นะบางครั้งไม่เหลือซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าก็ต้องเป็นค่าจ้างให้กับทีมงานแอดมินนะคนทํากับข้าวคนทําอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่นผมทําอาชีพสุจริตครับใครจะว่าใครจะดูถูกอะไรยังไงผมเนี่ยนะครับก็ช่างเขาเถอะนะผมไม่ได้ไปขายยาบ้าผมไม่ได้ไปค้าอาวุธปืนเถื่อนนะครับ ผมนี่ภูมิใจนะเพราะผมเป็นลูกหลานแม่ค้าเป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันเนี้ก็แม่ผมนั่นแหละส่งเสียนะครับนะเป็นลูกหลานแม่ค้าเพราะฉะนั้นอาชีพค้าขายคืออาชีพของคุณแม่ผมที่ผมเคารพนะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวปากเป็นเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เลือกแต่ของที่แน่นอนครับสดใหม่มาให้กับคุณผู้ชมนะครับหมูแผ่นครับ 9.9บาทเท่านั้นน้ำหนัก100่รัตมอร่อยมากกรอบมากถ้าคุณผู้ชมเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่เคยกินมันอร่อยเนี่ยนะลองตัวนี้ดูนะลองตัวนี้ดูนะคือมันได้ทั้งความอร่อยคุณภาพความจริงจังความซีเรียสสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านตอนนี้ทุนใหญ่ปลาใหญ่จะกินปลาเล็กกันหมดแล้วนะแล้วก็ได้เงินมาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวเล็กๆ เป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านกล้าพูดกล้านําเสนอนะแล้วก็สามารถจ้างงานในชุมชนก็สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของยุคนได้นะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือในกล่องข้อความครับอินบ็อกซ์ก็พิมก็ว่าสนใจเข้าไปได้เอาชัวร์สุดครับด้านล่างคอมเมนต์ครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมว่าก,กดเข้าไปในลิงก์ไลน์สั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับจะได้พูดคุยกับทางทีมงานไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับอันนี้99เท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้อันนี้ก็ร้อยหกสิบเก้าจากดอนเจดีสุพรรณบุรีเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ว่าจะจัดแล้วเนี่ยนะครับก็ว่าจะจัดละนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแม้ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็ตามแต่แต่ว่าการทําองค์กรข่าวนะครับมันก็ต้องมีลูกน้องมีทีมงานมีค่ารถมีค่ารามีค่าชี้จ่ายอะไรต่างๆมากมายนะครับ ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นําองค์กรนะครับก็ต้องรับผิดชอบหนักสุดก็คือต้องหาเงินเข้านะก็ได้คุณผู้ชมนี่แหละครับคอยสนับสนุนผมก็ไม่รับบริจาคนะเออลืมบอกไปไม่รับบริจาคใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยไม่เอานะครับผมขายของผมยืนอยู่ด้วยลําแข้งผมจะดีกว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดไล่ตั้งแต่แหนมมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวนะจนได้รับความนิยมสูงที่สุดณนะขณะน,นี้และผมจะทําให้ดีที่สุด ไม่ทําให้ผิดหวังกราบขอพวกคุณเป็นอย่างสูงครับ